สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายที่ดินเปล่า ที่ตั้งตั้งอยู่ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในทำเลพืชสวนโลกนะคะ เป็นที่ดินเนื้อที่โฉนดทั้งหมด1ไร่9ตารางวาค่ะ ที่ดินถมแล้วนะคะ สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้เลย การเดินทางสะดวกค่ะ ห่างจากพืชสวนโลกเพียง 3 กิโล ห่างจากสนามบินเชียงใหม่เพียง 10 กิโลนะคะ เหมาะสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยบ้านพักตากอากาศหรือซื้อไว้เก็งกำไรค่ะ แปลงนี้แนะนำนะคะ หากท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินประมาณเนื้อที่1ไร่นะคะ ทำเลพืชสวนโลกใกล้สนามบิน อยู่โซนหนองควายค่ะ หากท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไลน์และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ